สวัสดีค่ะ วันนี้ปล่อยมีดสามเล่มค่ะ มาดูความยาวของมีดกันแต่ละเล่มนะคะ เป็นแลมโบ้นะคะ ก็ตัวนี้งานหนักลุยได้เลยนะคะ ตัวยาวของมีดยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสาม นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดหก สันหนาอยู่ที่ เจ็ด มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้ว ยาวรวมทั้งหมดเลยอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ งานหนักลุยได้เลยค่ะ รับประกันตลอดการใช้งานนะคะ ตัวนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ค่ะ เล่มที่สองนะคะ เป็นมีดเหน็บนะคะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบจุดแปด ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง สันหนา หก มิลด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมทั้งหมดอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เล่มที่สามค่ะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สิบ นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนา เจ็ด มิล ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมทั้งหมดก็อยู่ที่ สิบหก นิ้ว ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยนะคะ งานหนัก ลุยได้ทุกเล่มนะคะ รับประกันตลอดการใช้งาน มีดบิ่น มีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีค่ะ ที่ทางร้านเรารับประกันให้นะคะ ลูกค้าใดสนใจแอดไลน์หรือโทรสายตรงได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม ค่ะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ